น้องซิวนี่เรามายืนกันทำไมหลังบ้านเนี่ยวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นหรอ
วันนี้มิงุจะคลอดลูก
มิงุจะคลอดลูกเหรอเฮ้ยบ้านเราจะมีหมาแล้วเหรอจะมีลูกหมา
มีงูปวดท้อง
ไปซิวพาไปดูดินี่เหรอมิงุ
ไม่ใช่มีงูนั่นนี่คิงคอง
อันนี้มันคิงคองเหรอคิงคองมาเฝ้าบ้านทำไมเนี่ยนี่มีพี่ริวอยู่พี่ริวกำลังเฝ้าใครอยู่เนี่ย
ว่าน้องมิงุครับ
มีงูเหรอมีงูเขาไปนอนอยู่ตัวเดียวในบ้านเขาเป็นอะไรเนี่ย
เขากำลังจะคลอดแล้วครับอ่ะ
มีงู มีงูปกติถ้าเรียกนี่ต้องออกมานะ
ใช่ตอนนี้เขาเหมือนเขาทรมานมากเลย
โอ้โหเขาปวดท้องอยู่เหรอ
นอนไม่สบาย
มีงูจะเป็นคุณแม่แล้วเหรอเนี่ย
คุณแม่ลูกอ่อนนี่คนนี้เขาห่วงแฟนมากเลยเมื่อกี้ผมจะเข้ามาก็ไม่ให้เข้า
มีคนห่วงแฟนเหรอนี่เหรอ
ใช่เนี่ยเขาจะสำรวจก่อนว่ารู้จักหรือเปล่า
อันนี้คือ คิงคองนะครับคิงคองเป็นพ่อของเด็กดูคุณแม่หน่อยคุณแม่เป็นไงบ้างโอ้โหน่าสงสารจังเลยเหนื่อยเฮ้ยตอนนี้เหนื่อยจริงๆนะเพราะว่าจมูกอะ
จมูก
มีเหงื่อด้วยทั้งๆที่ห้องมันเป็นแอร์อะ
ใช่อ่ะ
แสดงว่ากำลังเหนื่อยใกล้คลอดเต็มที่เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกดีกว่าเรารอให้มิงูคลอดเองดีกว่า
เปิด คนนี้เขาเฝ้าดีมากเลยอะ
เนี่ยเขาคงไม่อยากให้ใครมาป่วนเขาหรอก
ตื่นเต้นมากเลยอะมิงูจะคลอดแล้ว
นี่นะครับพี่ดีมเพิ่งจะกลับมา
ใช่
ไปดูลูกสิเป็นไงบ้าง
โอ้ยทำไมไม่เห็นออกสักทีล่ะมีงู
โอ้โหยังเดินมารับอยู่
ยังเดินมารับอยู่เสร็จจะไม่คลอดแล้วแหละวันเนี้ย
เมื่อกี้ตอนที่พี่มาก็เดินมาดีใจรอบหนึ่งแล้วคราวนี้ก็ไปนอนในนั้นเลยเห็นปะ
เหรอ เป็นไงบ้างลูกโอ้ โอเคโอเคเอาไหวไหมอะ ไหนอ่ะ เอาหมาข้ามดาบ
ยังคาบไหวอยู่
หมาข้ามดาบอยู่อ่ะข้ามไม่ได้ ข้ามไม่ได้สักทีโอ้
โอ้โห
วันนี้มา
ไหนดีมขอดูท้องหน่อยยังไม่เคยดูท้องมิงูเลย
ไหนอ่ะ มีงูมานี่มาเร็วมีงูมาโอ้คนท้องเหรอนั่งลงก่อนนั่งลง
ไหนดูซิว่าหมาท้องเขาเป็นยังไง
คือแบบว่าน้องๆอ่ะไม่เห็นว่ามีงูออกกล้องนะใช่ไหมจริงๆมีงูไปตั้งครรภ์อยู่นะคะ
มาแอบอันนี้อยู่เตรียมตัวคลอด
โอ เคโอ้ยดีใจเหรอโอ้ดีใจเอาดีใจโอเคดีใจดูมีงูตัวใหญ่มากนะหมอบอกว่ามีงูจะมีลูก3ตัว
มีงูนั่งหน่อย เอ็กซเรย์แล้วเหรอ
ใช่เคยแล้วโอ้
เอ้ย เขาดีใจไปแล้วเห็นปะเดี๋ยวก็มาคุยเนี่ยมันจะคุย
ฉุนเฉียว คือดีไปอ่านมาเขาบอกว่าถ้าหมาจะคลอดมันจะคุย เหมือนแบบคุยเตรียมหาอะไรเพื่อที่ว่าให้ลูกมันนอนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นดินก็ขุดหลุมทำไมมัน
แต่คงไม่คลอดแล้วแหละวันนี้
ระหว่างถึงช่วงนี้แล้วก็
ใช่
คิดในใจไว้เลยว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร3 ตัวใช่ไหม
คิดรอไว้เลยตอนนี้คิดไว้ว่าแม่ชื่อมิงูใช่ไหมลูกชื่องูอี
เนาะ งุ้งงี้
อีกคนนึงชื่ออีอี
โอ้โหคิดชื่อล้อเหรอ
ดีไหม อีอี
ต้องรอดูสีก่อน
ต้องรอดูสีแต่
มันเป็นสีอะไรได้มั่งนะ
จริงๆอ่ะคิงคองสีน้ำตาลมีงูสีดำใช่ไหมก็เป็นได้ทั้งสีดำสีน้ำตาลเลยบางทีก็เป็นสีขาวก็ได้นะ
เนี่ย เป็นสีขาวก็ได้ด้วย
ใช่ แต่ดิคิดไว้ว่าอาจจะเป็นสีดำด้วยแล้วก็สีน้ำตาล
อาจจะเป็น ครึ่งตัวหน้าเป็นสีขาวครึ่งตัวหลังเป็นสีดำ
ใช่ เพราะว่าจริงๆอ่ะคิงคองมันก็มีความเป็นสีดำเยอะไงคิงคองก็ไม่ได้แบบสีน้ำตาลอ่อนนะอันนี้คือแบบสีน้ำตาลเข้มนะสีคิงคอง
โอเค
ตื่นเต้นจังในชีวิตนี้ไม่เคยเลี้ยงหมาเลยอ่ะ
รอดูเลย
ไม่เคยเลี้ยงหมาแล้วแบบหมาคลอดลูกไง
นี่ไงขุดแล้ว
เนี่ยหมาคลอดใหญ่เลย
ขุด
ขุด อันนี้คืออาการของหมาจะคลอดลูกนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรารอดูไปเรื่อยๆก่อนไม่รู้ว่าจะเห็นตอนที่คลอดออกมาทีละตัวหรือว่ามาเจออีกทีนึงก็เจอ3ตัวเลย
ต้องรอดูนะ
โอ้โห
แข็งแจ๋วเลย
มาแล้วมีงูโอ้โหมีงู
โอ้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 
มีงูจะคลอดอีกตัวแล้ว
โอ้
ตอนนี้นะครับเป็นเวลาตี 5แล้วครับได้ยินเสียงมี่งูร้องแล้วก็ลงมาดู
ใช ใช
ก็เลยได้เห็นมีงูคลอดน้องตัวเล็กมาแล้วหนึ่งตัวสีดำ
่ โอ้ โอ้
นี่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 จะคลอดแล้วจะคลอดแล้วเนี่ย
ให้ดูให้ดู ให้ดูให้ดูลูกมีงูเอ้
เฮ้ย โอ
ยน่ารักไหม้คะ
น่ารักไหม
ไอตัวดำเหมือนมีงูเลยเราจะร้องเก่งเหมือนคิงคองนะให้ดูใกล้ๆก่อนอันนี้เป็นผู้ชายนะคะผมเป็นผู้ชายครับน่ารักมากเลยเบบีเนี่ยเบบีตัวดำเนี่ย หน้าเหมือนมีงูไหมไหนดูซิทุกคนโอ้โหดำเหมือนมีงู
ดาวเหมือนแม่เลย
สำเนาถูกต้องนะคะพี่ดูดิแต้มที่คิ้วคือแบบชัดมากเห็นปะ
<laughs> อืม
<laughs> เหมือนมีงูเลยอ่ะดูดิ
นี่ตามันเหรออ๋อเออแต้มคิ้วมัน
ยังไม่ลืมตาไงแต้มมัน
มาลุ้นมาลุ้นลุ้นลุ้นคุณแม่จะคลอดยัง คุณแม่จะคลอดยังคุณแม่จะคลอดยัง เฮ้ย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 เอาลูกหลบก่อนลูกโดนเหยียบโอ้โอ้จะคลอดแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ของของของ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าจะไม่ไหวแล้วว่ะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยเสียงมีเสียงตุกตุกออกมาจากท้องอ่ะ
เฮ้ย เออ ใช่ตึกตึกอะไม่รู้เสียงอะไรอะ
ท้องทิพย์เหรอท้องทิพย์ <laughs> เฮ้ยจะออกแล้วจะออกแล้วเปิดแล้วอ่ะ
เอาไปเนื้อลูก
เฮ้ยออกแล้วออกแล้วออกมานี่นี่ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้วออกแล้วเบรกออกมาแล้ว โอ้สู้สู้
เอาไม่งู
โอ้ยออกมาแล้ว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 พี่ว่าเราต้องเงียบ
นิดนึง
เดี๋ยวมันตกใจมันตกใจ
ไม่
โอ้โห
โอ้ ออกแรงออกแรงเก่ง
นี่นะ ขนาดหมาคลอดลูกยังดูทรมานเลยเนาะ
ใช่
คนเราจะไม่รักแม่ได้ไงเนี่ย โอ้โห เป็นถุงออกมาเลยอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยถือว่าเอ้ย
เฮ้ยโอ้ยสีดำใช่หรอ
สีน้ำตาลสีน้ำตาลพี่สีน้ำตาล
ไม่ใช่สีดำหรอ
สีน้ำตาลสีน้ำตาลนี่สีน้ำตาลนี่ไง
โอ้ยมาแล้ว
ออกมาแล้วลูก
ชิ้นเบลเลอร์เลยลูก
ออกมาแล้วลูกโอ้ยลูกหมา ออกมาแล้ว
ว้าว
เดี๋ยวมีงูเดี๋ยวมีงู
เดี๋ยวลูก ไม่ไปกัดตรงขาลูกนะโอ้โห
โอ้ยเสียวว่ะโอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เสียวมันกัดขาลูกอ่ะ
เฮ้ยสีน้ำตาลเหมือนคองคองเลยอะตัวเนี้ย
โกมะหรือเปล่าเนี่ย
กูมาด้วยอะ
น้ำตาลดำอ่ะ
น้ำตาลดำโอ้เก่งเก่งเฮ้ยตื่นเต้นจัง
โอ้ได้เห็นจนได้นะครับมีงูคลอดลูก
โอ้ยสีน้ำตาลหนึ่งตัวนะคะ
ไอ้ตัวนี้เหมือนตัวใหญ่กว่าพี่เหมือนปะเนี่ย
เออว่ะ
ตัวนี้มันตัวใหญ่กว่าตัวนั้นนะเนี่ย
ใช่ตัวนี้มันตัวยาวกว่า
เออ
โอ้นี่มันไอคองชัดๆเลย
ยาวมาก อย่าบอกนะว่าได้ลูกมาเป็นหมาพันธุ์ไส้กรอก
หมาไส้กรอกค่ะดูสิ
เฮ้ยยาวกว่าจริงด้วย
ดูเทียบกันเห็นไหมเออแต่ตัวนี้ตัวใหญ่กว่า
ดูดิเออ เหรอ
เออตัวนี้ตัวใหญ่กว่า
ไม่ขนมันเรียบอยู่ขนเรียบแปร่อยู่
แต่มันก็แห้งแต่มันก็แห้งเหลืออีกตัวหนึ่งนะคะอีกตัวหนึ่ง
<laughs> ตื่นเต้นมากโอ้ยออกมาอีกตัวนึงแล้วโอ้
มิงุ โอ้
ยอยู่ดีจะออกก็ออกเลย
เอามาลูกมา
ไม่ทันตั้งตัวเลย
โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง มา
โอ้โห
ตัวนี้
ฉีกแล้วฉีกแล้วฉีกแล้ว เอากินกินกิน กินแล้ว ว้าว
เออแววแววสีน้ำตา
สีน้ำตาลตัวนี้
ล เอ้ยสีน้ำตาลลูก
ดูขี้มูกอุ้ยตัวนี้หมาหรือเสือเนี่ย เฮ้ยนี่มันลายเสือโคร่งเลยนี่ว่าตัวเนี้ย
โอ้ได้สีน้ำตาลมาตั้งสองตัวแน่
<laughs> อดลุ้นเลยสีขาวเป็นไง
ดูมันทำมันมือแม่มันน่ารักว่ะพี่
<laughs> เขาเรียกฟุบหลับ
โอ้ยไม่มีใครสนใจน้องดำเลยอ่ะ
ว่าเราเกิดมาโดยที่ไม่มีใครเห็น เกิดแบบเงียบๆตัวเดียว
ว้าน้องดำดูดิถ้าเทียบกันนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูสองตัว
เกิดมาเล่นท่ายากเดี๋ยว
ไอตัวสีดำจะตัวใหญ่กว่านี้จะตัวเล็กสีน้ำตาล
เฮ้ยตัวนั้นมันเพศอะไรวะ
เออว่ะอันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ตัวสุดท้ายอะ แทนใช่
ว้าโอ้ตัวผู้สามตัวเลยเหรอลูก
โอ้ตัวผู้3ตัวเลยกัดกันกระจายแน่งานนี้
ไหน
ตัวนี้คลอดประมาณกี่โมง
เช้าอ่ะตี 5ว่าที่พี่เรียกดีมา
ไอตัวนั้นน่าจะตี 5ไอตัวที่2คลอดตอน6 โมงเกือบจะเป๊ะๆเลยแล้วก็ตัวนี้คลอดตอน6:23ประมาณไม่คิดเลยว่าจะมีหมาเยอะขนาดนี้
<laughs> ไม่คิดเลย
วันแรกกะเลี้ยงมิงุตัวเดียวเสร็จแล้วจำไม่ได้แล้วว่า
เออเลอร์ เออเลอร์มาต่อ
ใครไม่รู้แหละมาทำให้อยากได้ไซบีเรียนก็ไป error ต่อแล้วเราไปอยากได้ของได้ไงอ่ะ
ก็เรามีสีดำแล้วก็อยากได้สีน้ำตาลจริงๆอะเราอยากได้สีน้ำตาลแต่ว่ามันมีเห็นมีงูเนาะ
ตั้งแต่เลี้ยงสัตว์มามีเนี่ยแหละที่เลี้ยงจนคลอดลูก
<laughs>
พ่อมันก็ยังเด็กอยู่เลย
อืมพ่อมันเพิ่งกี่ขวบเองอะเอ้ยไม่ถึงขวบ10 เดือนเองไอ้คองอะ
เผลอปล่อยอยู่ด้วยกัน
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
คือไม่ได้ตั้งใจนะครับอันนี้ไม่ได้ตั้งใจเลยตอนแรกก็หวังว่าจะไม่คลอดเนาะจะไม่ท้องเนาะ
แต่ดีเหมือนคิดอยู่แล้วว่ามันจะต้องติดเพราะว่าตอนที่แบบที่มันติดอะมีงูมันมีการตกไข่พอดีไงอืมใช่
เนาะ
เอ้ย
ไม่น่าเฮ้ย
คุณแม่เพิ่งใช่เหรอคะ
ไม่ใช่จะคลอดเพิ่มเหรอเนี่ย
หมดแล้วมี3 ตัว
ยินดีด้วยหมาดำคุณมีลูกหมา3 ตัวนั่นอะไรมันขึ้นไปปีนหาข้างบนเลย
แต่มี3 ตัวก็กำลังดีนะมันไม่เลี้ยงแบบไม่เลี้ยงเยอะเกินไป
หรอ
เออมันจะได้แบบดูแลลูกด้วย
แล้ว3 ตัวเก่า
3 ตัวเก่าก็ดี
เออไม่3 ตัวเก่าบวก3 ตัวใหม่เป็นกี่ตัว
เป็น6 ตัว
6 ตัว
เบาๆต้องถามน้องๆว่าอยากให้เราเลี้ยงไว้ไหม
<laughs> น้องๆก็ต้องอยากให้เลี้ยงอยู่แล้ว แต่ว่า เสียวคิงคองจะไปเป็น พ่อของลูกเออร์เลอร์อีก
ไม่ได้
ขอร้องนะ
เดี๋ยวคิงคองต้องพาไปทำหมันแล้วเพราะเดี๋ยวมันจะไปจีบเออร์เลอร์นะ
ตัดไข่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้แล้วถ้าจะผสมพันธุ์ค่อยต่อกลับมา
ใช่ใช่เพราะว่าคิงคองเนี่ยตอนนี้เขาอยู่กับเออร์เลอร์ไง เขากระหน่งกระหนิ่งกันตลอดเขาลืมมีงูแล้วเพราะว่ามีงูอ่ะใกล้คลอดแล้วลมก็ฉุนเฉียวไงมีงูก็ต้องอยู่กับลูกเนาะ
ตอนเปิดประตูเข้ามามันดีใจมากเลยนะ
เหรอเห็นพี่เหรอ
ใช่ก็นี่มันวิ่งดุกดิกดุกดิกมาไง คือเหมือนมีงูมันแบบมันอยากบอกอ่ะหนูคลอดแล้วหนูคลอดแล้วตอนแรกก็ยังไม่รู้เว้ยว่ามี
ยังเล่นไม่เจอมันดำไงตอนแรกมันออกมาสี
ดำแล้วดันอยู่ในบล็อกด้วยนะ
เกือบขึ้นไปนอนแล้ว
ก็นึกว่าไม่เป็นไรเว้ยสักพักเอ้า แล้วคือเขาไปคาบของเล่น ไอ้ของเล่นอันนั้นอะคาบเอาไว้ข้างๆลูก <laughs> ไอเราก็นึกว่าคาบของเล่นมาเล่น ไปคาบของเล่นมาวางข้างลูกงงมาก
มันหลับแล้วอะ
สรุปไปแล้ว ปล่อยคุณแม่พักผ่อนไปเนาะ ไปแล้วนะ
นะลูกหมา3 ตัว
วันนี้ซื้อเค้กกินกันดีกว่า ไปละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้โหมีงูมีงูคนสวย
ไอ้เต้าน่ารัก
ไอ้เต้ามีงู
เต้ามีงูเขาหาลูกกันใหญ่เลย
ไหน
เฮ้ยเจอแล้วเหรอ
พาไปดูลูกเขาหน่อยดิเซน
นั่งไง
ลูกเขาอยู่ข้างในเหรอเฮ้ยพี่พึ่งอยู่ข้างในไป <laughs> เขาจะเข้าแล้วนะเขาจะเข้าไปหาลูกเขาแล้ว
เมื่อกี้ลูกมันหายไปตัวนึง
หาอยู่ตั้งนานลูกมันอ่ะ
เหรอ
อยู่ใต้ค่ะ
ใครดูดไหมเนี่ยอันนี้
อย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะมันหมูจริง
เสร็จแล้ววะ
นี่มีงูแล้วลูก3 ตัวของเขา
นั่นไหนหมอว่า2 ตัว
หมอบอกว่า3
มันลงทำไม2ยังไง
ซิวอะไรบอกว่า5เมื่อคืนน่ะ มันห่วงจริงป่ะ เซนลองเข้าไปใกล้ๆหน่อยดิ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
มีสีอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ย
สีดำ1น้ำตาล2
มีงูห่วงไหม
นี่ไงจับมันได้
ไม่กัดแต่นิ้วขาดดิ
จับขามันได้แล้ว มีงูมีงูขอจับลูกได้ไหม
อีกตัวนึงอยู่ไหน
เออนั่นแหละ
อ้าว
มันนอนนะไม่ลุกเลย
เฮ้ยตัวนี้โอ้โหมันลูกหนูเลย
เหมือนกิงคองเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะไม่มีงูเดี๋ยวทับลูกตัวเองหรือเปล่ามันหายไปตัวนึงเนี่ย
ทับเอ้ยทับตายเลยนะอ๋อพี่อยู่นู่นอยู่ข้างหลัง
อุ้ย อุ้ยอ๋ออยู่ด้านหลัง
อ๋อ อ๋อเรื่องวอลปะ
เป็นไงมาแล้วมาแล้วเอามาพี่ไปนะดูพี่นะดูมัน
มาแล้วโผล่มาแล้ว โผล่มาแล้ว
โผล่แล้วเหรอแล้วไปโผล่ตรงมาตรงนั้นน่ะทับอยู่ลูกอ่ะมา
โผล่มาแล้วโผล่มา
โอ้โหมันทิ้งตัวเลยมีงูทิ้งแบบทิ้งตัวเลยอ่ะ
ให้มุดมาก่อน มุดมาสิ
มีงู
เออมาอยู่ข้างหน้าแล้ว
โอ้โหน่ารักจังตัวผู้หมดเลยค่ะ3ตัว
ได้ตัวผู้กี่ตัวนะ โผล่แล้ว
อ๋อ
ใช่ตัวผู้หมดเลยใช
ตัวผู้3 ตัวเลยเหรอ
โอ่้
นี่จะสร้างเผ่าพันธุ์หรือไงฮะ
มันอ่ะ
เอาไอตัวนั้นหัวเข้าไปอีกแล้ว
แล้วเนี่ยมัน
เอา
เป็นอะไรนะ
ไอ้นี่นี่มันซนมากเลยอ่ะ
มันไม่ให้จับใช่ไหมตัวนี้มันชอบมุด
เนี่ย เนี่ยแล้วก็ มันก็จะร้องเนี่ย
ไม่ให้จับใช่ไหมให้จับลูก
เนี่ยเข้าไปเนี่ยหมดตัวแล้วเนี่ยคือ
ไหนดูดิมีตัวไหนบ้าง
แต่มันไม่ห่วงกับคนมีงูอ่ะมันห่วงกับหมาด้วยกัน
นี่นะตัวที่พี่ดิมเห็นตัวนี้เป็นดำล้วนเหรอ
ตัวนี้เป็นพี่ตัวนี้ออกก่อนคนแรก
ใช่ อ๋อ
อ๋อ
คือดีมาถ่ายคลิปไปด้วยเดี๋ยวเอาไปให้น้องๆดูกัน
พี่ก็สงสัยอยู่ว่าตัวไหนออกมาตัวแรกนี่
นี่คน
มี
เป็นพี่
นี้
น้ำตาลแซมๆนะดูดิ
ใช่คนนี้เป็นพี่คนนี้คนแรก
พี่ชายนี่ลายเดียวกับแม่
พี่
ใช
เลยเนี่ย
ชายเอ่อ
แล้วตัวใหญ่สุดเลยดูอ้วนมากน้องดำเนี่ย
อุ้ยแต่ตัวนี้น่ารักว่ะ
ตัวไหนตัวที่สอง
แล้วก็ตัวที่ตัวสุดท้ายมันจะตัวเล็กอ่ะนั่นไง
เนาะ
ใช่
อืมตัวนั้นน่ะตัวเล็ก
ตัวนู้นแน่เลย
ใช่นั่นตัวเล็ก
ตัวนี้
อืม
เล่นกับลูกตัวเองอีน่ารักว่ะ
ตัวใหญ่กว่า
ตอนที่ออกมาใหม่ๆนะพี่ตัวเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เหรอ
ใช่ตัวเย็นเจี๊ยบเย็นจนแบบว่าต้องเลยหาผ้าแบบนั้นอ่ะมาวางให้มันเนี่ยคือแบบมีงูเลี้ยงลูกเก่งมากเลยนะ
ตัวหัว
แล้วเมื่อคืนออกลูกยากไหม
ทำไมหัวด้วย
ไม่ยากออกง่ายตัวมีตัวแรกนั่นแหละน่าจะออกยากเพราะมันตัวใหญ่ไงแล้วก็ตัวที่สองก็ตัวใหญ่มันก็เบ่งแบบเบ่งอยู่
อ๋อ
ใช่หนูว่าตัวแรกมันน่าจะยากเพราะว่าเป็นตัวแรกไงแล้วตัวมันใหญ่ด้วย
พักหนึ่งอ่ะ ใช่แต่ตัวสุดท้ายอ่ะอยู่ดีออกก็คือออกมาเลย
บึ๊ด
ตัวสุดท้ายตัวเล็กด้วย
พี่เห็นตอนออกเลยเหรออ๋อจริงเหรอ
เห็นก็พี่เป็นคนช่วยทำคลอดเนี่ย
เหรอ
คะ
ทำคลอดด้วยเหรอโอ้
ดีเป็นหมอตำแยไปเลย
หมอตำแยหมา
ถามเรียนมาจาก YouTube ค่ะเรียนในการทำคลอดหมา
อ๋อ
ตอนนี้ทำคลอดเองเลย
จาก ใช่ทำคลอดเอง
อืม
อันเนี้ยเหมือนไอ้คองยุคเด็กๆอะ
ไปเอาไปคืน
เออให้มันกินนมเหรอ
ที่มัน มาครั้งแรกอะ
ไปคืนได้แล้วเนี่ยแม่เขามองใหญ่แล้วครบแล้ว
อย่าจับเยอะเดี๋ยวมัน ดูดิ น่ารักเนาะ ลูกหมา3ตัว
อืมคุณแม่
คุณแม่นอนนิ่งเลยอ่ะ
อืม
โอ้ดูเห็นไหมลูกก็ต้องเลี้ยงของเล่นก็ต้องเล่นเห็นไหมคนมีลูกยังสาวก็อย่างเงี้ยแหละ
ลูกยังสาว
ยังติดเล่นอยู่คลิปนี้นะคะเราก็มาดูการทำคลอดมิงูนะก็คือแบบมิงูอ่ะเจ็บท้องตั้งแต่ประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งแหละแล้วกว่าจะคลอดก็คือตอนเช้าเลยตี 5นะแล้วก็พี่ดิมก็ได้ถ่ายทำการคลอดมิงูครั้งแรกก็ตื่นเต้นมาก
มีชื่อยัง
ยังไม่มีชื่อเดี๋ยวช่วยให้น้องๆนะคะช่วยกันตั้งชื่อหน่อยว่า3ตัวนี้จะชื่อว่าอะไรกันบ้างนะ
พ่อเขามีชื่อพ่อด้วย
พ่อเขาชื่อคิงคอง
อ่า
แม่เขาชื่อมิงุ
แล้วก็
แล้วก็ลูกเขายังไม่มีชื่อนะมาลองตั้งชื่อกันว่า3ตัวจะชื่ออะไรนะคะ
ถ้าเราชอบชื่อไหนเราจะหยิบมาตั้งจริงๆเลย
ใช่ถ้าสมมติว่าชื่อไหนโดนใจเดี๋ยวพี่เอามาตั้งจริงๆเลยว่าลูกมิงูชื่ออะไรบ้างเนาะเอาไว้ว่าคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบช่องเราก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ